ทำไมเราต้องทำเหมือนคนอื่นด้วยล่ะ ในเมื่อโลกไม่เคยจำคนธรรมดาครับ คนรวยทุกคนคือคนที่แตกต่าง ไม่ใช่คนที่ทำเหมือนคนอื่นครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องเป็น someone ได้แล้ว วันนี้ก็อย่างที่บอกผมไม่ได้มาเพื่อสอนเรื่องการหาเงินเนาะ ผมอยากให้ทุกคนเปลี่ยนตัวเองเป็นสร้างตัวตนสักทางใดก็ทางหนึ่ง น้ำเปล่า ทุกคนขายเหมือนกันครับ เปลี่ยนเรื่องราว เล่าเรื่องใหม่ สินค้าเดิมก็เถอะ ขายแพงได้ครับ สิ่งที่ทำอยู่บ่อยๆ มันจะเป็น character ของเราครับ เราจำเป็นจะต้องทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย มึงต้องฟังกูนะ ด้วยความที่เราเป็น content creator นะครับ forecast หลักๆเนี่ยที่ผมเจอก็คือคาดว่าปีหน้า สิ่งที่เราจะเจอก็คือทุกแบรนด์เนี่ยจะเริ่มสร้างตัวตนละ เราจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ทุกคนเริ่มสร้างแบรนด์ สร้างตัวตนผ่านออนไลน์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตาม ไม่ว่าจะ Facebook ไอ จี หรือ TikTok ก็ตามนะครับ ทุกๆทางเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นที่มาของ someone มันมันไม่ควรจะเป็น nobody อีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยู่ในห้องนี้ก็ควรจะเป็น someone ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอาจารย์ ผมแม่งไม่กล้าเลยว่ะ ผมแม่งไม่ไม่มีศักยภาพเลย หนูก็ไม่รู้จะพูดอะไรดี แต่เพียงแต่ว่าบางครั้งเราลองมองมองมันว่ามันเป็นงานล่ะ แล้วถ้าเราทำมันเป็นงานล่ะ มันอาจจะช่วยทำให้เรามองเรื่องที่ความกล้ากับความกลัวมันแยกกันได้ สองนะครับเทรนด์นะครับ ตอนนี้เป็นวิดีโอ short นะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ว่ามันดันออร์แกนิกดีมาก ไม่ว่าจะเป็นใน Reel ก็ตามนะครับ YouTube Short ก็ตามนะครับ หรือแม้กระทั่ง TikTok ก็ตาม มันเป็นกระแสที่มาแล้วและสำคัญมากนะครับสามเนี่ยพูดถึงยุคยุคยุคนี้ครับ คนจะไม่ชอบความ fake เดี๋ยวนี้ถามว่าลดน้ำหนักเราเชื่อไหมครับว่าเขาลดน้ำหนักจริง นึกออกไหมเราเราเริ่มไม่เชื่อแล้วว่าเฮ้ยเขาลดน้ำหนักจริงเหรอ ภาพแบบนี้แม่ง make แน่เลย เรารู้แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนจะชอบความ real ครับ จะชอบความเป็นจริงมากขึ้น เข้าใกล้กับตัวเขามากขึ้น จะไม่ชอบอะไรที่มันดูเป็นเหมือนแบบภาพที่แต่งมาสวยมากเกินไปครับ เพราะฉะนั้นภาพที่ real จะดีที่สุด ถึงแม้ว่าอาจจะเห็นเซลลูไลท์หรือจะเห็นอะไรแบบนี้กลับกลายเป็นข้อดีนะครับ เพราะมันรู้สึกว่าเนี่ยของจริง ส่วนอันที่สี่นะครับ เดี๋ยวนี้เราไม่จำเป็นต้องง้อ production ใหญ่ก็ได้ครับ แค่มือถือเครื่องเดียวก็สามารถสร้างตัวตนได้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องแบบ เฮ้ย ฉันต้องมี production หรือเปล่า ฉันถึงจะสร้างตัวตนได้ ไม่จำเป็นนะครับ Content is king นะครับ ยังคงเป็นเรื่องจริงเสมอ ทุกคนรู้จัก Marvel ไหมครับ Avenger รู้จักเนาะ เราเห็นโฆษณาเราเลื่อนไหมครับ ทำไมเราถึงไม่เลื่อนครับ เพราะว่ามันเป็น Avenger หรือเปล่า เพราะมันมีแบรนด์ครับ เพราะเราจดจำแบรนด์ได้แล้ว เราไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย มึงต้องฟังกูนะ เพราะฉะนั้นสามวิแรก สามวิแรกจะเป็นตัวเปลี่ยนจากเลื่อนเป็นหยุดดู เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่สามารถหยุดสามวิแรกได้ คุณมีเกณฑ์ที่จะชนะ ชนะคอนเทนต์นั้นได้ แต่สุดท้ายก็ต้องอยู่ที่คอนเทนต์ข้างในอีกนะ มันไม่ใช่แค่ตรงนั้นนะครับ ส่วนอันสุดท้ายครับ การแข่งขันเชิงสินค้ามากขึ้น ผมมองว่าทุกคนคงจะเข้าถึงสินค้าได้มากขึ้นแล้วล่ะ ตอนนี้คงไม่อยากจะบอกว่าเฮ้ยนาย A มีสินค้า A B ก็มี A ได้ C ก็มี A ได้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายมันจะเรื่องของการสร้างความแตกต่างครับ แต่มันไม่ใช่คำว่า differentiate นะ แต่มันเป็นการสร้างเรื่องให้แตกต่างด้วย personal ของตัวเองครับ สมมุติเป็น น้ำเปล่า น้ำเปล่าขวดนี้ครับ ทุกคนขายเหมือนกันครับ สมมุติผมเปลี่ยนเรื่องราว เป็นว่าน้ำดื่มนี้เป็นน้ำที่กษัตริย์ของ กาตาร์ ที่เพิ่งมา เอเปกเนี่ยเขาทานกัน น้ำเดียวกัน น้ำเดิม เล่าเรื่องใหม่ มันไม่ใช่การสร้างความแตกต่างว่าสินค้าต่าง แต่เป็นการสร้างอารมณ์ให้ต่างออกไปครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถเปลี่ยนจุดนี้ได้ สินค้าเดิมก็เถอะ ขายแพงได้ครับ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีข้อแตกต่างระหว่าง เค โอ แอล กับอินฟลูเอนเซอร์ ซึ่ง เค โอ แอล ส่วนใหญ่จะย่อง่ายๆ คือผู้เชี่ยวชาญ นะฮะ ผู้เชี่ยวชาญ ส่วนอินฟลูเอนเซอร์ส่วนใหญ่เราจะเจอในฐานะของสื่อครับ ผู้เล่าเรื่อง แต่ไม่ใช่เป็นการเล่าในเรื่องของเฉพาะของตัวเองนะ จะเป็นการวิธีการเล่าในรูปแบบต่างกันออกไป เราแบ่ง tier ของอินฟลูเอนเซอร์ปกติเนี่ยเป็นทั้งหมด ห้า tier มี mega ก็คือประมาณ หนึ่ง ล้านขึ้นไปนะครับ macro สามแสนถึง หนึ่ง ล้านนะครับ แล้วก็ mid tier ประมาณ ห้าหมื่น ถึง สามแสน และไมโครอยู่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น และสุดท้ายคือนาโนอ่ะทุกคนจะบอกว่า โอ้โหจานแม่ง mega เราแม่งไม่ถึงหรอก เราจะทำไงอ่ะ เราจะไปสู้เขาได้หรอ มาดูอันนี้กันนะครับ ความน่าสนใจครับ Organic Reach เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรครับ ให้ดูหน้าจอหน้าหน้าจอนี้ดีๆนะ คุณจะเห็นเลยว่าการที่คุณเพิ่งเข้ามาออร์แกนิกเพิ่มขึ้นนะครับ ทำไมคนที่เพิ่งเข้ามาถึงโหทำไมคนติดตามแม่งเยอะจังวะ ช่วงแรก เพราะเขาต้องการดันคนใหม่เข้ามา เพราะฉะนั้นการที่คุณกำลังจะเป็น someone ในวันนี้ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ครับ แน่นอนครับ วันนี้ผมคงไม่ได้มาสอนวิธีหาตังค์นะฮะ แต่ผมจะมาสอนคอนเซปต์ในการสร้างตัวตนที่ทำให้ใครๆก็สามารถทำได้ จริงๆ เราสามารถเป็นตัวเองได้ถึงแม้ว่าจะออกกล้องหรือไม่ออกกล้องก็ได้ อย่างแรกนะครับในเรื่องของ skill แน่นอนครับ เราควรจะต้องรู้ว่าเราโดดเด่นอะไรคำว่าโดดเด่นอะไรเนี่ย ผมอยากถามทุกคนครับว่าทุกคนเคยคิดบ้างไหมครับว่าเราอยากให้เพื่อนแนะนำเราว่ายังไง อ๋อ ฉันเป็นแม่ค้า ฉันเป็นคนขายครีม ฉันเป็นผู้ผลิต แค่นั้นเหรอครับ ถ้าคุณพูดอย่างนี้ ตายพังแน่ ใช่ครับ คุณจำเป็นจะต้องเป็นอะไรสักอย่าง สมมติถ้าคนถามผม ผมอยากให้ทุกคนแนะนำผมว่าผมเป็นที่ปรึกษาทางเลือกที่ช่วยธุรกิจคุณได้ ถ้าเกิดคุณคิดไม่ออกอ่ะฟังดูอาจจะแบบเหี้ยอะไรวะ อืม นั่นสิ แต่มันก็จะจะรู้สึกว่ามันจะจดจำมากกว่า คุณก็ต้องบอกให้ได้ว่าคุณเป็นใคร ถามตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ นี่คืออย่างแรกที่คุณจะต้องรู้ งานอดิเรกก็ได้ ฉันชอบเย็บผ้า ฉันชอบถักโครเชต์ฉันชอบวาดยันต์ฉันชอบผลิตอะไรสักอย่าง มันอาจจะเป็นอาชีพเสริมได้เลยนะครับ หรืออย่างที่อาจารย์บอกว่าจงสอนอาชีพนี่ก็ได้ สี่ กิจกรรมแก้เครียด มันก็คือไลฟ์สไตล์นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำไงให้เขารู้สึกมีความสุข enjoy กับเรา ห้า คลั่งไคล้ครับ บางคนคลั่งไคล้แบรนด์เนม ถามว่าเป็นกูรูแบรนด์เนมได้ไหม ได้ ส่วนในกลุ่มลูกค้าแน่นอนครับ เมื่อคุณหา skill ตัวเองเจอ คุณจะเริ่มรู้แล้วว่า เฮ้ย ถ้าฉันชอบกันดั้มอืม กลุ่มลูกค้าเขาน่าจะเป็นผู้ชายนะ อายุน่าจะประมาณนี้นะ เมื่อเรารู้ว่า skill เราทำอะไรได้ เราจะเริ่มรู้แล้วว่ากลุ่มลูกค้าคือใคร สองก็คือเราอยากได้ใครเป็นลูกค้าล่ะ คิดว่าโรงงานผลิตครีมอะครับ หารายได้จากอะไรได้บ้างครับ ผลิตครีมอย่างเดียวไหม คิดว่าผลิตอะไรอีก รู้ไหมครับ โรงงานที่ดังเขาทำไง เขาทำ formula ขึ้นมาครับ แล้วไปขายแม่ทีมครับ แค่เปลี่ยนวิธีการ ฉันก็ยังคงทำเหมือนเดิม แต่ฉันแค่ขายคนที่ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไร ฉันขายไอเดียให้ก็ได้ นี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำเงินได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเราอยากได้ใครเป็นลูกค้า ฉันอยากได้แม่ทีม งั้นกูวิ่งหาเลยเดี๋ยวฐานะ ฐานะดีไหม ฐานะดีไหมแปลว่าฐานลูกค้าคุณน่ะเป็นคนมีตังค์หรือไม่มีตังค์ คอนเทนต์จะต่างกันออกไปเลยนะครับ ว่าคนมีตังค์กับคนไม่มีตังค์มันคนละ feel กัน ส่วน สี่ คือเกลียดอะไร คุณแค่เข้าไปแก้ให้เขา สมมติผมพูดถึงเรื่องฮวงจุ้ยครับ เรื่องบ้านเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางคนก็จะมี concern ว่าฉันกำลังซื้อบ้าน เฮ้ยที่ไหนดีอาจารย์ ไม่ต้องซื้อที่นี้สิ ที่ใต้เนี่ยดี ดีมาก เอาซื้อที่อื่นทำไง มาไม่เป็นไรแก้ได้ ความเกลียด ความกลัว ความกังวล เป็นกลุ่มลูกค้าเราได้นะครับ หรือลูกค้าชอบอะไร ชอบเหมือนเราไหม ถ้าชอบเหมือนเราก็ง่ายหน่อย คอนเทนต์แน่นอนครับ content is king เนาะ เพราะฉะนั้นเราอยากสื่อสารอะไร เราอยากจะพูดอะไรดีล่ะ หรือคนสนใจอะไรในตอนนั้น ถ้ากระแสเราเรารู้ว่ากระแสคืออะไรอ่ะ มันเล่นง่าย ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เป็นใครเลยก็ได้ คุณก็เล่นได้ สาม กระแสมาอะไร เหมือนกันครับ อารมณ์เดียวกันเลย คุณต้องรู้ สี่ คืออารมณ์ร่วมครับ อารมณ์ร่วมเนี่ยสำคัญมากๆ ต้องบอกก่อนว่ายุคนี้คอนเทนต์สินค้าทุกคนมีเหมือนกันหมดครับ แต่อารมณ์ร่วมไม่เท่ากันครับ เคย เคยเห็นคนเพื่อนโพสต์มาม่าตอนกลางคืนไหมครับ หิวเนาะ ถ้าได้กินก็คงดีเนาะ แต่ตอนนั้นมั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 นทำไม่ได้เนาะ นั่นคืออารมณ์ร่วมครับ เรานึกถึงอดีตของเราครับ เรานึกถึงความที่เราเคยกินแบบนั้น เราเลยรู้สึกว่าอยากกินจัง อารมณ์ร่วมเนี่ยแหละครับ คือการคอนเทนต์ที่ดีที่สุด แต่เราต้องหาเรื่องให้เจอนะ ว่าเขามีอารมณ์ร่วมกับเราตรงไหน และอันสุดท้ายครับ ประสบการณ์ ประสบการณ์เนี่ยหมายถึงในเรื่องของอดีตที่เขาเคยเจอ เช่นบ้านเขาเคยจน ถามว่าคอนเทนต์ที่มัน touch ใจส่วนใหญ่เป็นบ้านจนไหมครับ เพราะเรารู้สึกว่าเราก็จนเหมือนกัน นั่นคือประสบการณ์ร่วมครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำคอนเทนต์ให้ดี เราควรจะต้องใส่พวกนี้เข้าไป ถ้าใส่ได้บอกเลยยังไงก็ปัง และอันสุดท้ายครับ character character เนี่ยสำคัญมากครับ ใครรู้จัก ซี อี โอ วาลิสบ้างครับ ซี อี โอ วาลิสทำอะไร แต่งหน้า อ่า ทุกคนจะเจอคลิปไลฟ์ทุกครั้ง แต่งหน้าทุกครั้ง ถามว่ารวยไหมผมไม่รู้ แต่ผมบอกเลยว่าน่าจะยอดมากมหาศาล เพราะฉะนั้นใครจะทำแบบนั้นก็ได้ เออ จะทำแบบนั้นก็ได้หลอกหลอนไง ก็เหมือนกับที่แบงค์ฟูเฟนเนลก็พูดว่าฉันต้องหลอกหลอนจนคุณจะซื้อจนให้ได้ อารมณ์เดียวกัน เสื้อผ้าหน้าผมครับสำคัญ ใส่สูทสีนี้ตลอด ใส่สูทสีนั้นตลอด ผมทรงนี้ตลอด มีวิก มีอะไรตลอด สร้าง character ได้ อันนี้สร้างได้นะครับ อันที่ สาม คืออุปกรณ์ครับ อ่า เคยเห็น เอ เอส เอ็ม อาร์ ไหมครับ เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่แบบโอ้ให้หลับสบายอ่ะ อ่ะเราเห็นเครื่องมือนี้ไอ้นี่แม่งฟังเพลินๆน่ะหลับแน่ เคลิ้มแน่นอน ดีแน่นอน หรือแม้กระทั่งน้ำเสียงครับ น้ำเสียงเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าน้ำเสียงมันจำเป็นจะต้องเลือกไม่เอาเป็น monotone เหมือนเล่าเรื่องอะไม่เอา เราต้องจำเป็นต้องมีโดดบ้าง ตื่นเต้นบ้าง แต่การทำคลิปที่ดีควรจะต้องมีเขาเรียกว่าเป็นการแสดงบ้าง perform บ้าง ก็อาจจะมีการกระชากเสียง เปล่งเสียง ตะโกนบ้างบางครั้งครับ อันสุดท้ายครับ สิ่งที่ทำอยู่บ่อยๆ มันจะเป็น character ของเราครับ เช่นเราชอบกด ชอบคลิก ชอบสั่น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำอยู่บ่อยๆ ก็สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถสร้าง character ตรงจุดนี้ก็ได้เช่นกัน ทำไมเราต้องทำเหมือนคนอื่นด้วยล่ะ ในเมื่อโลกไม่เคยจำคนธรรมดาครับ เพราะว่าการแตกต่างจึงทำให้คนสนใจเราครับ คนรวยทุกคนคือคนที่แตกต่าง ไม่ใช่คนที่ทำเหมือนคนอื่นครับ และที่สำคัญคือโลกไม่เคยจำคนธรรมดาครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องเป็น someone ได้แล้ว ไม่ควรจะเป็น no one แบบนี้นะครับ วันนี้ก็อย่างที่บอกผมไม่ได้มาเพื่อสอนเรื่องการหาเงินเนาะ ผมอยากให้ทุกคนเปลี่ยนตัวเองเป็นสร้างตัวตนสักทางใดก็ทางหนึ่ง อ่า แน่นอน หก วิธีดันคลิป TikTok เอส อี โอ TikTok ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า เอส อี โอ TikTok เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเรื่องที่เขากำลัง search อยู่อะเรื่องที่เขากำลังค้นหาอยู่อะเขาพูดอะไรกันอยู่อะอันเนี้ยช่วยได้ สองนะครับทำวิดีโอที่คนอาจจะมีส่วนร่วมไอ้ตรงเนี้ยคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยทำยังไงดีวะอะไรที่จะเป็นมีส่วนร่วมกับเขาได้ เช่น ร่วมกันโหวตเราจะเอาฟุตบอลโลกไหมอะไรแบบเนี้ยการหาส่วนร่วม หาคนที่มีประสบการณ์ร่วมกับเรา หรือสนใจในเรื่องเดียวกับเรา สาม เลือกเพลงที่เป็นนิยม อันเนี้ยช่วยได้แบบที่คาดไม่ถึงเรื่องเพลงครับ แต่เดี๋ยวตอนท้ายผมจะมีมีเว็บที่พอจะ forecast ได้บ้างว่าเว็บฟรีนะครับ สามารถดูได้ว่าเพลงไหนเทรนด์กำลังมา ซึ่งอาจจะช่วยในการเอามาดันคลิปได้นะครับ สี่ ครับ duet ก็คือตอบโต้กับอินฟลูเอนเซอร์อื่น คือการเล่นกิจกรรมกับเขานั่นแหละครับ ก็ช่วยได้เหมือนกัน ห้า นะครับแฮชแท็กแฮชแท็กนี้ช่วยจริงๆ ช่วยมากๆ แต่จริงๆคอนเอ่อต้องบอกก่อนว่าไอ้ description ที่เราเขียนบรรยายไปอะครับ TikTok อะครับเขาเอาหมดตั้งแต่การพูดในคลิปด้วยนะ การพูดแฮชแท็กการเขียน หรือแม้กระทั่งอะไรก็ตามที่เราใส่ไปในนั้นอ่ะเขาจะเอามาประมวลผลเป็นข้อมูลหมดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนให้มันไป relate กันนะ มันถึงจะไปกันได้ และอันสุดท้ายครับ ความแตกต่างของคลิปนั่นเอง ความแตกต่างของคลิปเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยต่างกันส่วนใหญ่ ชอบทำเต้นก็คือเต้นกันเหมือนปกติเลยแต่ถ้าคุณมีความน่ารักหน่อยก็อาจจะโชคดีหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเต้นแล้วคุณมีความ character ประหลาด หรือมีความแบบ real อย่างเช่นอยู่ดีแม่มา มาเจอแล้วเห็นเราเต้น คลิปนั้นจะดูได้ดี คนจะดูเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นต้องสร้างความต่างแม้กระทั่งสินค้าของตัวเอง ผมผมคงไม่บอกว่าทุกคนต้องอยู่ด้วยแรงบันดาลใจครับ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนอยู่ด้วยความหวังครับ หวังว่าเราจะดีกว่านี้ เพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่าทุกคนจะดีกว่านี้แน่ ก็หวังว่าทุกคนจะ happy กับคลาสของผมนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้อาจารย์แบงค์ด้วยค่ะ